เวณเต็นท์นะฮะแต่ตรงที่เราให้ทุกท่านมายืนรอกันเนี่ยคือการเช็คอินก่อนวิ่ง
รับนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะคุณสุภานันท์
เสียงเลยไม่มีเสียงเลย
ต้องวอร์มก่อนอ่า
ค่ะในช่วงนี้
ต่อไปสองจังหวะนะ ซ้ายซ้าย
ทำทุกปี โดยครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้การไฟฟ้าส่วน
ท่านสยามสิริมงคลท่านไม่ได้มาร่วม กิจเกียรติกองทัพภาคที่สองจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ในนามของส่วนราชการและก็พี่น้อง
อาร์ พี เอ ปีที่ หกสิบสอง ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ที่นะคะ pacer นะคะที่มีลูกโป่งกันอยู่นะคะท่านใดที่กันนะคะ
ตอนนี้ท่านใดยังไม่ได้เช็ค เอาละครับนักวิ่ง สิบเอ็ด กิโลนะครับวิ่งออกไปได้เลยฮะ ใครยังไม่ได้เช็คอินนะครับรอก่อนแป๊บนึงนะฮะยกมือไว้เลยฮะยกมือไว้เลย
ค่ะใครต้องการทำลายสถิติอะไรนะคะวิ่งตาม pacer ได้เลยนะคะ
ใครยังไม่ได้เช็คอินนะครับยกมือไว้นะครับเจ้าหน้าที่เราจะไปเช็คอินให้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น bib สีส้มกับ bib สีม่วงก่อนนะคะสำหรับมินิมาราธอนนะคะ
ไปนะขอวิ่งด้วยความสนุกและก็ปลอดภัยนะครับ และก็
นะคะให้กับทาง Fun Run นะคะ
เอาละ
ไงค่ะ Fun Run ค่ะ
ไปกันเลยครับ นักวิ่งฟัน
ในการจัดงานวิ่ง พี เอ มินิมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้เนี่ยที่วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็คือเพื่อ ในโอกาสครบรอบ หกสิบสอง ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สอง ก็คือในชมรมวิ่งมินิมาราธอนเนี่ยเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายของ เพื่อนพนักงานและก็ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสมาวิ่งเพื่อส่งเสริม สุขภาพร่างกายของแต่ละท่านให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สามก็คือในการทำงานเป็นหมู่คณะ ต่างๆไม่ว่ามีส่วนร่วมของภาครัฐและเอกชนต่างๆในพื้นที่นะครับ
ทำไมถึงเลือกอาทำกิจกรรมที่โคราชครับมีความพิเศษหรือว่าต้องเลือกที่นี่ที่โคราชแล้วก็ต้องเป็นสวนบุ่งครับ
ครับ ในการจัด กิจกรรมวิ่ง พี เอ มินิมาราธอนที่จังหวัดนครราชสีมาหรือเลือกที่สวนบุ่งตาหลัวเนี่ยก็คือ สถานเป็นสถานที่นะฮะสถานที่นี่เนี่ยก็คือเป็นสถานที่ออกกำลังกายของชาวจังหวัดนครราชสีมาอยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยนะครับได้สนับสนุน พี เอ วิ่งมินิมาราธอนเนี่ยซึ่งจัดทั้งสี่ภาคนะฮะสี่ภาคครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะ จัดครั้งแรกที่ที่กรุงเทพครั้งที่สองที่เชียงใหม่ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ที่หัวหินนะครั้งที่สามก็คือที่นี่นะที่ ที่นี่นะฮะที่นี่และจะครั้งสุดท้ายที่ ชลบุรีที่บางแสนนะครับซึ่งก็ขอเชิญชวนนักวิ่งทุกๆท่านมินิและมาราธอนนะฮะซึ่งมีฟันรันด้วยเนี่ยนะครับก็เชิญสมัครเข้าร่วมวิ่งกับ พี เอ มินิมาราธอนสองศูนย์สองสองในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนครับกับการจัดกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่น้องประชาชนขอบคุณ บริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานราชการต่างๆที่ได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องเส้นทางวิ่งหรือสถานที่วิ่งต่างๆรวมทั้ง สนับสนุน ในช่วงของระหว่างการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรืออาหารการกินนะครับตรงนี้เพื่อให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะฮะซึ่งจะเห็นว่าผู้ที่เข้าร่วมวิ่งในปีนี้เนี่ย ครั้งนี้เนี่ยนะครับมากถึงพันกว่ากว่ากว่ารายนะครับ ซึ่งจะทำให้ ในการที่จะได้ส่งเสริมสุขภาพทั้งในท้องถิ่นและนักกีฬานักวิ่งเองเนี่ยก็ได้ ได้มี ทำสถิติแล้วก็ เพื่อตนเองแล้วก็เพื่อร่างกายของตนเองครับผม